ฉลุง แหล่งคล้องช้าง สืบสานตำนานวัฒนธรรม โดดเด่น เขาพญาบังสา เมืองเจ้าพระยาตวนกู ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง เป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุงตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ที่ 8 ตำบลฉลุง อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล อยู่ทางทิศเหนือของอำเภอเมือง และห่างจากตัวอำเภอเป็นระยะทาง 17 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 33.446 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 20,904 ไร่ องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง จัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ตามประกาศลงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 บ้านฉลุงในอดีต เดิมเป็นป่าดงดิบ มีฝูงช้างมากมาย และยังเป็นศูนย์กลางการติดต่อซื้อขาย แลกเปลี่ยนสินค้าทางการเกษตร เป็นที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง และยังเป็นที่อยู่ของเจ้าพระยา ชื่อตวนกู ซึ่งเป็นผู้มีความชำนาญในการคล้องช้างเป็นอย่างมาก และได้หายสาบสูญไปโดยไม่ทราบสาเหตุคำว่าฉลุงนั้นเพี้ยนมาจากภาษามาลายู ว่ากำปงฉลง ซึ่งแปลว่า คอกล่อให้ช้างเข้า หรือสถานที่จับช้างนั่นเอง แต่เมื่อพูดเป็นภาษาไทย จึงเพี้ยนมาเป็นฉลุงในปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุงประกอบด้วย 14 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านฉลุงใต้ หมู่ที่ 2 บ้านท่าห้วย หมู่ที่ 3 บ้านท่าคลองใต้ หมู่ที่ 4 บ้านท่าคลอง หมู่ที่ 5 บ้านโต๊ะยูดะ หมู่ที่ 6 บ้านกูบังจามังใต้ หมู่ที่ 7 บ้านกูบังจามังเหนือ หมู่ที่ 8 บ้านทุ่ง หมู่ที่ 9 บ้านหัวเขา หมู่ที่ 10 บ้านโต๊ะวัง หมู่ที่ 11 บ้านโคกประดู หมู่ที่ 12 บ้านเขาน้อยใต้ หมู่ที่ 13 บ้านริมห้วย และหมู่ที่ 14 บ้านทุ่งพญา ประชากรในพื้นที่ส่วนใหญ่ นับถือศาสนาอิสลาม รองมาคือนับถือศาสนาพุทธ ซึ่งประชากรที่นับถือศาสนาพุทธ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 2 บ้านท่าห้วย และยังมีประชากรอีกบางส่วนนับถือศาสนาอื่น ประชากรในตำบลฉลุงส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน เลี้ยงสัตว์ อาชีพเสริม ค้าขาย รับจ้างทั่วไป และมีพืชเศรษฐกิจหลักของตำบลคือ ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และวิสาหกิจชุมชน อาทิ การเลี้ยงผึ้งโพรง โดยการนำของฝ่ายบริหาร นำโดย นายสุจริต ยามาสา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง นายรัตนชัย กาหนุง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง นายสาและเสนโกบ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง และนายสุเทพสลีมิน เลขานุการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง นำโดย นายราเศษอนดารา ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง และนางสาว ชนนิพายากจิ รองประธานสภา พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง ส่วนข้าราชการประจำ มีนายอิสรามณีโซะดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง โดยโครงสร้างการบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง แบ่งออกเป็น 6 หน่วยราชการ 1 หน่วยตรวจสอบภายใน ประกอบด้วย สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง รับผิดชอบด้านการบริหารงานทั่วไป งานการเจ้าหน้าที่ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานนิติการ และกลุ่มงานวิเคราะห์นโยบายและแผน งานประชาสัมพันธ์ งานแผนงานและงบประมาณ งานกิจการสภา มีนางพรทิพารอเกต เป็นหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง กองคลัง รับผิดชอบด้านการเงินและบัญชี การจัดเก็บรายได้ งานบริหารงานคลัง งานพัฒนารายได้ งานแผนที่ภาษี และทะเบียนทรัพย์สิน งานการเงินและบัญชี รวมถึงงานพัสดุและทรัพย์สิน มีนางจันทิราทองคำ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง กองช่าง รับผิดชอบด้านการสำรวจ งานบริหารงานทั่วไป งานออกแบบแผนและก่อสร้าง งานควบคุมอาคาร งานผังเมือง งานโยธา งานเครื่องจักรกล และงานประสานสาธารณูปโภค มีนายประวิทย์ ภูลภักดี นายช่างโยธาอาวุโส รักษาการผู้อำนวยการกองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม รับผิดชอบเกี่ยวกับงานบริหารงานสาธารณสุข งานส่งเสริมสาธารณสุข งานป้องกันและควบคุมโรค งานส่งเสริมสิ่งแวดล้อม งานรักษาความสะอาด งานสุขาภิบาล รวมถึงงานบริการทางการแพทย์ฉุกเฉิน มีนายทรงพลสารบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม รับผิดชอบ งานบริหารการงานศึกษา งานกิจการโรงเรียน ส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม งานส่งเสริมกีฬาและนันทนาการ มีนางสาว ฟาติมา รักษัตริย์ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กองสวัสดิการสังคม รับผิดชอบ ด้านงานบริหารงานทั่วไป งานสังคมสงเคราะห์ งานสวัสดิการเด็กและเยาวชน งานกิจการสตรี ผู้สูงอายุ งานส่งเสริมและพัฒนาชุมชน งานสวัสดิการเด็ก เยาวชน ผู้พิการและผู้สูงอายุ งานส่งเสริมพัฒนาอาชีพ มีนายชัยยุทธจิตภักดี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง มีโครงสร้างการบริหารงานที่ครบครัน เป็นศูนย์ราชการในการบริหารงาน พร้อมต่อการให้บริการประชาชน มีโรงเรียนในพื้นที่ มีศูนย์เด็กเล็กในสังกัด มีสถานศึกษานอกระบบ ตำบลฉลุง มีหน่วยบริการสาธารณสุข หน่วยกู้ชีพกู้ภัย และสถานีอนามัยในพื้นที่ รวมถึงมีโครงการต่างๆ ที่มุ่งพัฒนาและส่งเสริมให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชน และประชาชนในพื้นที่มากที่สุด ที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการให้บริการประชาชน ในปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง ได้ตั้งแนวทางการพัฒนาตำบล ภายใต้วิสัยทัศน์ ตำบลฉลุงน่าอยู่ น่าอาศัย ประชาร่วมใจพัฒนา เศรษฐกิจชุมชนนำพา คุณภาพชีวิตดีทั่วหน้า ยึดมั่นธรรมาภิบาล ซึ่งประกอบด้วยนโยบายด้านต่างๆ ดังนี้ นโยบายพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน นโยบายพัฒนาสังคมและความเป็นอยู่ของประชาชน นโยบายพัฒนาด้านศาสนา ประเพณีและวัฒนธรรม นโยบายพัฒนาด้านการศึกษา นโยบายด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นโยบายด้านรักษาความสงบและความปลอดภัยของประชาชน นโยบายด้านการบริหารงานบุคคล องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง ได้รับการพิจารณาคัดเลือก ในการรับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศประจำปี 2565 สาขาการส่งเสริมการมีส่วนร่วม การทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง ในการทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน และได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณสำหรับหน่วยงานที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ระดับ AA ในปี 2566 ได้รับรางวัลจากการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปี 2566 หรือ ITA โดยองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง อยู่ในระดับคะแนนผ่านดี รวมถึงในปี 2567 ITA ขององค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง ได้รับรางวัลจากการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส อยู่ในระดับคะแนนผ่านดี เป็นความภาคภูมิใจขององค์กรที่รักษามาตรฐานในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ด้วยความโปร่งใสในระดับผ่านดีถึง 3 ปีซ้อน นอกจากนี้องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง ได้รับการพิจารณาให้ได้รับรางวัลท้องถิ่นเลิศรัฐ ประเภท ผู้บริหารท้องถิ่นดีเด่น ประจำปี 2566 สาขาการจัดการขยะ และรางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่นแห่งปี ประจำปี 2567 สาขาการจัดการขยะ จากโครงการ 1 ต้นกล้า ความดี ตอบแทนคุณแผ่นดิน ถือเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจขององค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง อีกหนึ่งรางวัลนั่นคือ องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง ได้รับการพิจารณาคัดเลือก จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ให้ได้รับรางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ดำเนินงานและบริหารจัดการหน่วยปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉิน ในระดับท้องถิ่นที่มีคุณภาพ ประเภทหน่วยการแพทย์ระดับพื้นฐาน ในงานประชุมวิชาการการแพทย์ฉุกเฉิน ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับชาติครั้งที่ 9 ประจำปี 2568 ด้วยความยึดมั่น ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหัวใจและแนวทางในการปฏิบัติที่สำคัญ ควบคู่ไปกับรูปแบบบูรณาการ ซึ่งมีประชาชนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง ให้เกิดความสมดุลเป็นรูปธรรมและยั่งยืน มุ่งไปสู่เป้าหมายขององค์กร นั่นคือ ประชาชนต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี หมู่บ้าน ชุมชน มีความเข้มแข็งและสงบสุข การบริการทั่วถึงและเพียงพอ ที่สำคัญคือองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุง พร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง